สวัสดีค่ะสำหรับวัฒนธรรมภาคใต้นะคะ มีมนต์เสน่ห์อยู่ในตัววันนี้เรามีสาระและความรู้ดีๆมาฝากค่ะ ภาคใต้ เป็นดินแดนแห่งหมู่เกาะและท้องทะเลอันงดงาม อีกทั้งยังมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติมากมาย สำหรับจังหวัดในภาคใต้ มีทั้งสิ้น สิบสี่ จังหวัดดังนี้ หนึ่ง กระบี่ สอง ชุมพร สาม ตรัง สี่ นครศรีธรรมราช ห้า นราธิวาส หก ปัตตานี เจ็ด พังงา แปด พัทลุง เก้า ภูเก็ต สิบ ยะลา สิบเอ็ด ระนอง สิบสอง สงขลา สิบสาม สตูล และ สิบสี่ สุราษฎร์ธานี
ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ มีลักษณะเรียบง่าย มีการประดิษฐ์เครื่องดนตรีจากวัสดุใกล้ตัว ซึ่งสันนิษฐานว่า ดนตรีพื้นบ้านดั้งเดิมของภาคใต้ น่าจะมาจากพวกเงาะซาไก ที่ใช้ไม้ไผ่ลำขนาดต่างๆกัน ตัดออกมาเป็นท่อน สั้นบ้าง ยาวบ้าง แล้วตัดปากของกระบอกไม้ไผ่ให้ตรงหรือเฉียง พร้อมกับหุ้มด้วยใบไม้ หรือกาบของต้นพืช ใช้ตีประกอบการขับร้องและเต้นรำ จากนั้นก็ได้มีการพัฒนาเป็นเครื่องดนตรี แตร กรับ กลองชนิดต่างๆ เช่น รำมนา ที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาวมาลายู กลองชาตรี หรือกลองตุ๊ก ที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดงมโนรา ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย ตลอดจนเครื่องเป่า เช่น ปี่นอก และเครื่องสี เช่น ซอด้วง ซออู้ รวมทั้งความเจริญทางศิลปะการแสดงและดนตรีของเมืองนครศรีธรรมราช จนได้ชื่อว่า ละคร เพลงพื้นบ้านภาคใต้มีอยู่ประมาณ แปด ชนิด มีทั้งการร้องเดี่ยวและการร้องเป็นหมู่คณะ โดยสามารถแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆคือ หนึ่ง เพลงที่ร้องเฉพาะโอกาสหรือในฤดูกาล ได้แก่ เพลงเรือ เพลงบอก เพลงนาคำตัก เพลงกล่อมนาค หรือเพลงแห่นาค เป็นต้น สอง เพลงที่ร้องไม่จำกัดโอกาส ได้แก่ เพลงตันหยง ซึ่งนิยมร้องในงานบวช งานแต่งงาน งานขึ้นปีใหม่ และงานมงคลต่างๆ เพลงเด็กที่ร้องกล่อมเด็กให้หลับ และเพลงฮูลู หรือลิเกฮูลู ที่เป็นการร้องคล้ายๆลำตัด โดยมีรำมะนาเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ กับบทขับร้องภาษาถิ่น ซึ่งใช้ภาษามลายูเป็นกลอนโต้ตอบ
การแต่งกายประจำภาคใต้มีการแบ่งตามเชื้อชาติดังนี้ หนึ่ง กลุ่มเชื้อสายจีนมลายู ฝ่ายหญิงใส่เสื้อฉลุลายดอกไม้ นิยมนุ่งซิ่นผ้าปาเต๊ะ ส่วนฝ่ายชายยังคงแต่งกายคล้ายรูปแบบจีนดั้งเดิมอยู่ สอง กลุ่มชาวไทยมุสลิม ฝ่ายหญิงมีผ้าคลุมศีรษะ ใส่เสื้อผ้ามัสลิน นุ่งซิ่นปาเต๊ะ หรือซิ่นทอแบบมลายู ส่วนฝ่ายชายใส่เสื้อคอตั้ง สวมกางเกงขายาว และมีผ้าโสร่งผืนสั้นที่เรียกว่าผ้าซองเกตพันอยู่รอบ สาม กลุ่มชาวไทยพุทธ แต่งกายคล้ายชาวพุทธภาคกลาง ฝ่ายหญิงนิยมนุ่งโจงกระเบนหรือผ้าซิ่นด้วยผ้ายกอันสวยงาม ส่วนฝ่ายชายนุ่งกางเกงชาวเลหรือโจงกระเบนเช่นกัน สวมผ้าฝ้ายและมีผ้าขาวม้าผูกเอวหรือพาดบ่า
วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับอาหาร อาหารพื้นบ้านภาคใต้มีรสชาติโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ สืบเนื่องจากในอดีตภาคใต้เคยเป็นศูนย์กลางการเดินเรือค้าขายของพ่อค้าจากอินเดีย จีน และชวา ทำให้วัฒนธรรมของชาวต่างชาติมีอิทธิพลอย่างมาก โดยเฉพาะการใช้เครื่องเทศปรุงอาหารและนิยมใส่ขมิ้นปรุงอาหารเพื่อแก้รสคาว อาหารพื้นบ้านภาคใต้ทั่วไป มีลักษณะผสมผสานระหว่างอาหารไทยพื้นบ้านกับอาหารอินเดียใต้ และมีความคล้ายคลึงกับอาหารมาเลเซีย อาหารของภาคใต้มีรสเผ็ดกว่าภาคอื่นๆ เนื้อสัตว์ที่นำมาปรุงเป็นอาหารส่วนมากคือสัตว์ทะเล เช่น ปลากระบอก ปลาทู ปูทะเล กุ้ง หอย ชนิดต่างๆ ซึ่งหาได้ในท้องถิ่น อาหารของภาคใต้จะมีรสเผ็ดมากกว่าภาคอื่นๆ แกงที่มีชื่อเสียงของภาคใต้คือแกงเหลือง แกงไตปลา แกงส้มออกดิบ ผัดสะตอใส่กะปิ ไก่ต้มขมิ้น เครื่องจิ้มก็คือน้ำบูดู ซึ่งได้มาจากการหมักปลาทะเลสดผสมกับเม็ดเกลือ และชาวใต้ยังนิยมนำน้ำบูดูมาคลุกข้าว เรียกว่าข้าวยำ มีรสเค็มนำ ใช้ทานกับผักสด ลักษณะเด่นของการรับประทานอาหารของภาคใต้คือ มีผักสารพัดชนิดเป็นผักจิ้มหรือผักแกล้มในการรับประทานอาหารทุกมื้อ ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าผักเหนาะ ผักเหนาะของภาคใต้มีหลายชนิด เช่น สะตอ ลูกเนียง ยอดมะม่วงหิมพานต์ ผักบางชนิดก็เป็นผักชนิดเดียวกับภาคกลาง เช่น ถั่วพู ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ แตงกวา หน่อไม้
ประเพณีและวัฒนธรรมภาคใต้ หนึ่ง ประเพณีลอยเรือชาวเล เป็นงานประเพณีเก่าแก่ที่หาดูได้ยากของชาวเลเกาะลันตา งานนี้จัดขึ้นตรงกับวันเพ็ญเดือนหกและเดือนสิบเอ็ด โดยกลุ่มชาวเลที่เกาะลันตาและเกาะใกล้เคียงจะมาชุมนุมกันทำพิธีลอยเรือเพื่อสะเดาะเคราะห์ สอง ประเพณีลาชัง เป็นประเพณีของชาวพุทธในจังหวัดนราธิวาส แถวอำเภอตากใบเรียกว่า ลำชัง เป็นประเพณีสืบเนื่องมาจากความเชื่อเรื่องที่นา เรื่องแม่โพสพ เชื่อว่าจะทำให้ข้าวในนาปีต่อไปงอกงาม ให้ผลผลิตสูง หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวสำเร็จแล้ว หลังจากพิธีเสร็จ จากนั้นชาวบ้านจะนำขนมจีนมาเลี้ยงพระแล้วนำไปกินร่วมกัน สาม ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ ชาวนครเชื่อมั่นว่าพระบรมธาตุเจดีย์เป็นเสมือนตัวแทนของพระพุทธศาสนา ภายในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ทุกปี จะมีการบูชาบวงสรวงปีละสองครั้ง คือวันมาฆบูชา และวันวิสาขบูชา โดยนำผ้ามาห่อหุ้มองค์เจดีย์ เพื่อความเป็นสิริมงคล มีการจัดขบวนแห่ผ้านำขึ้นไปถวายสักการะ สี่ ประเพณีชิงเปรต เป็นประเพณีเนื่องในเทศกาลวันสารทเดือนสิบ ของชาวไทยที่นับถือศาสนาพุทธ จัดทำในวัดทุกวัดในวันแรม สิบสี่ หรือ สิบห้า ค่ำเดือนสิบ โดยทำร้านจัดสำรับอาหารคาวหวานไปวางอุทิศส่วนกุศลให้เปรตชน ปู่ย่าตายายและบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ร้านที่วางอาหารเรียกว่าร้านเปรต ซึ่งสร้างไว้กลางวัด ยกเสาสูง มีสี่เสาบ้าง เสาเดียวบ้าง บนลานเปรตจะมีสายสิญจน์วนไว้รอบ และต่อยาวไปถึงที่พระสงฆ์นั่งทำพิธีกรรม ห้า ประเพณีแห่พระแข่งเรือ เป็นประเพณีเก่าแก่ของอำเภอหลังสวน จัดในช่วงแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ของทุกปี หรือเดือนตุลา โดยจะมีเรือพระจากวัดต่างๆ ที่ได้รับการตกแต่งอย่างสวยงามมาร่วมแห่ และการแข่งขันเรือภายในแม่น้ำหลังสวน หก ลิเกป่า เป็นการแสดงพื้นบ้านที่ดัดแปลงมาจากลิเกสิบสองภาษา เริ่มต้นจะเล่นเรื่องราวของแขกแดงว่ามาจากเมืองลักกาตามาค้าขายบนฝั่งทะเลตะวันตก แล้วมาได้ภรรยาเป็นคนพื้นเมืองชื่อ ยาหยี หรือ ยาหยี และพากลับบ้านเมือง จากนั้นจะแสดงเรื่องอื่นต่อไป ลิเกป่าเป็นการแสดงที่ประสานวัฒนธรรมหลากหลายเข้าด้วยกัน อาทิ ดนตรีจะใช้ลำมะนาง ทับโหม่ง กลอง ฉิ่ง บทกลอนจะมีการประสมทำนองมโนราห์กับเพลงบุรันยาวา เจ็ด ประเพณีชักพระ วันออกพรรษาแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ชาวบ้านกับวัดจะร่วมกันจัดให้มีการชักพระ โดยสมมุติว่าได้ไปต้อนรับพระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากดาวดึงส์ ประทับบุษบกแห่เป็นขบวนไปยังสถานที่ต่างๆ วัดใดชักพระบกหรือชักพระน้ำ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของท้องถิ่น แปด ประเพณีแห่นก จัดขึ้นเป็นเกียรติในงานเทศกาลงานเฉลิมฉลอง หรืองานมงคลทั่วไป เช่น พิธีสุหัสในศาสนาอิสลาม หรือใช้เป็นขบวนแห่ต้อนรับอาคันตุกะผู้เป็นแขกบ้านแขกเมืองคนสำคัญ นอกจากนี้ยังมีประเพณีงานสารทเดือนสิบ ระหว่างวันแรม สิบสี่ถึงสิบห้า ค่ำ มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว กลางคืนมีมหรสพของปักษ์ใต้ฉลองเช่น ลิเกฮูลู ซึ่งคล้ายกับลำตัดหรือเพลงฉ่อยของภาคกลาง โนรา หนังตะลุง เป็นต้น เก้า ประเพณีกินวาน การไหว้วานให้เพื่อนบ้านมาช่วยลงแรงทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยที่ผู้ร่วมแรงไม่คิดค่าแรงงาน บางอย่างอาจผลัดเปลี่ยนช่วยกันทำ บางอย่างที่ทางภาคกลางเรียกการลงแขก แต่งานกินวานบางอย่างอาจไม่มีโอกาสที่จะผลัดเปลี่ยนกัน การไหว้วานใช้พิธีบอกกล่าวกันด้วยวาจา ผู้ไหว้วานอาจจะไปบอกด้วยตนเอง หรือมอบหมายให้คนอื่นบอกแทนก็ได้ เรียกว่าออกปาก และถือเป็นประเพณีที่เจ้าภาพจะต้องเลี้ยงอาหารผู้มาร่วมลงแรง จึงมักใช้คำว่า ไปกินวาน เป็นต้น
วัฒนธรรมการแสดงภาคใต้ วัฒนธรรมแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ หนึ่ง วัฒนธรรมไทยพุทธ อาทิเช่น การแสดงโนรา หนังตะลุง เพลงบอก สอง วัฒนธรรมไทยมุสลิม อาทิเช่น ลองเหง็ง ซำแปง มะโย่ง และลิเกฮูลู
ลักษณะประชากรทางด้านวัฒนธรรมและสังคม ความหนาแน่นของประชากร จังหวัดที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นเกิน หนึ่งร้อย คนต่อตารางกิโลเมตร ส่วนมากจะอยู่บริเวณที่ราบชายฝั่งตะวันออก เช่น ปัตตานี สงขลา นราธิวาส พัทลุง นครศรีธรรมราช ยกเว้นจังหวัดภูเก็ต ที่อยู่ฝั่งตะวันตก ซึ่งมีประชากรหนาแน่นน้อยที่สุดของภาคนี้ ลักษณะประชากรทางด้านวัฒนธรรมและสังคม ประชากรส่วนใหญ่ของภาคใต้มีลักษณะทางวัฒนธรรมและสังคมเช่นเดียวกับประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทย แต่บริเวณภาคใต้ตอนล่าง มีประชากรที่มีเชื้อชาติ ศาสนา และภาษาที่แตกต่างกันไปบ้าง สำหรับเชื้อชาติ ในดินแดนของภาคใต้ของไทยนี้ เป็นที่อยู่อาศัยของชาวไทย ซึ่งจำแนกตามลักษณะเด่น ดังนี้ ชาวไทยพุทธ คนไทยในภาคใต้ตอนบนเป็นคนไทยพุทธ ซึ่งมีขนบธรรมเนียม ประเพณีทางพระพุทธศาสนา เช่นเดียวกับคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศ ประเพณีที่มีชื่อเสียงได้แก่ ประเพณีชิงเปรต และประเพณีชักพระ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ส่วนคนไทยเชื้อสายจีนมีประเพณีบางอย่างที่แตกต่างกันออกไป เช่น เทศกาลถือศีลกินเจ ที่จังหวัดภูเก็ต ชาวไทยมุสลิม ในประเทศไทยมีจำนวนประมาณแสนคน ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่อาศัยในเขตจังหวัดชายแดนของภาคใต้ ชาวไทยมุสลิมใช้ภาษาพื้นเมือง เรียกภาษายาวี แต่สามารถพูดไทยได้ เพราะปัจจุบันมีโรงเรียนสอนของเอกชน และศูนย์การการศึกษานอกโรงเรียนเปิดสอนวิชาสามัญ และวิชาทางศาสนา ซึ่งแต่เดิมผู้ปกครองนักเรียนไทยมุสลิมต้องส่งเด็กไปเรียนหาความรู้ทางศาสนากับโต๊ะครูในปอเนาะ ปัจจุบันชาวไทยมุสลิมได้ดำรงตำแหน่งทางราชการที่สำคัญหลายตำแหน่ง เช่น พัฒนากร นายอำเภอ ครูใหญ่ โดยทั่วไปชาวไทยมุสลิมมีนิสัยรักสงบ เคารพผู้ปกครองบ้านเมือง รักประเทศชาติ และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เหมือนกับคนไทยทั่วไป ไทยใหม่หรือชาวเล บริเวณชายฝั่งและเกาะบางเกาะของภาคใต้ทางด้านทะเลอันดามัน มีชาวพื้นเมืองที่เรียกว่าชาวเลหรือชาวน้ำ จำนวนเป็นหมื่นคน กลุ่มชาวเลมีลักษณะสังคม ภาษาพูดและขนบธรรมเนียมที่เป็นลักษณะของกลุ่มโดยเฉพาะ สันนิษฐานว่าชาวเลเหล่านี้เป็นเผ่าพันธุ์มาลาเซียนที่เร่ร่อนทางทะเลมาจากหมู่เกาะมาลาเซียน ซึ่งความจริงแล้วชาวเลน่าจะอาศัยอยู่ฝั่งตะวันออกของภาคใต้ เพราะอยู่ใกล้หมู่เกาะมาลาเซียนมากกว่า แต่ชาวเลกลับอาศัยอยู่มากทางฝั่งทางด้านตะวันตก ซึ่งยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนของการเลือกถิ่นฐานดังกล่าว ชุมชนชาวเลที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะ ในหมู่เกาะอาดังหาดราไวย์ จังหวัดภูเก็ต เกาะสุรินทร์ จังหวัดพังงา ปัจจุบันชาวเลตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างถาวรมีหลายแห่ง จึงต้องมีการทำสำมะโนครัวและการตั้งนามสกุลให้ เช่น ทะเลลึก ช้างน้ำ หาญทะเล เป็นต้น และได้เปลี่ยนชื่อเรียกชาวเลเสียใหม่ว่าชาวไทยใหม่ เงาะ หรือชนเผ่าซาไก ชนเผ่านี้เป็นชนกลุ่มน้อย มีรูปร่างเตี้ยแคระ ผมหยิกหยอง ยังมีอยู่บ้างในอำเภอบันนังซา อำเภอธารโต จังหวัดยะลา และในป่าจังหวัดตรัง ยึดถือเป็นประเพณีของชาวป่า เช่น เมื่อมีคนตาย จะย้ายที่และทิ้งหมู่บ้านไปอยู่ที่ใหม่ทั้งหมด
สุดท้ายแล้วเชิญพบกับคณะผู้จัดทำของเราได้เลยค่ะ